คลิปนี้จะมาแนะนำกล้อง 5 รุ่นจาก 5 ค่าย ในงบประมาณมือ 2 ที่ไม่เกิน 50,000 บาท จะมีรุ่นอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปเริ่มกันเลยครับ จริงๆ ในงบประมาณที่ไม่เกิน 50,000 บาทเนี่ย มันมีกล้องหลายรุ่นมากเลยที่อยู่ในช่วงนี้ที่น่าสนใจ แต่ว่าผมหยิบเอากล้องที่มันราคาเกือบๆจะ 50,000 บาทละกันที่น่าสนใจมา จริงๆแล้วคลิปนี้นะเริ่มต้นมาจากผมกำลังหาซื้อกล้องมือ 2 อยู่ แล้วก็เลยหาข้อมูลเปรียบเทียบกล้องรุ่นต่างๆ แล้วก็คิดว่าน่าจะมีหลายๆคนที่กำลังตัดสินใจคล้ายๆกับผมอยู่ ก็เลยเอาข้อมูลนี้มาแชร์กัน คลิปนี้น่าจะเหมาะกับมือใหม่ที่กำลังหาซื้อกล้องไว้ใช้งาน หรือว่าคนที่กำลังจะอัปเกรดกล้องใหม่ ในช่วงงบที่ไม่เกิน 50,000 บาท และก่อนที่จะเริ่มต้นผมขอบอกเลยว่า กล้องทั้ง 5 รุ่นนี้เนี่ยผมเคยเล่นเคยซื้อมาใช้อยู่แค่ 2 รุ่นเท่านั้นก็คือ EOS R แล้วก็ Z6 ส่วน 3 รุ่นที่เหลือเนี่ยผมไม่เคยได้เล่นได้ลองเลย อาจจะมีเล่นบ้างตอนที่ไปเวิร์กช็อปแต่ว่ากล้องที่แบบว่าได้ใช้งานจริงๆเนี่ยจะมีแค่ 2 รุ่นเท่านั้น อีก 3 รุ่นก็คือเป็นข้อมูล จากการหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตจากที่ดูรีวิวใน YouTube ต่างๆ ดังนั้นข้อมูลอาจจะไม่ได้ 100% ยังไงก็หาข้อมูลเปรียบเทียบเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่า 5 รุ่นที่ผมจะนำมาเปรียบเทียบกันในวันนี้ก็จะมี Sony A7 III กล้องที่อายุอานามเนี่ยค่อนข้างมากแล้ว แต่ว่ามันก็ยังแบบสู้กับกล้องรุ่นใหม่ๆที่ออกมาได้อยู่ รุ่นต่อมาคือ Canon EOS R รุ่นแรกของตระกูล R Series ของทาง Canon ที่เป็น Mirrorless Full Frame แบบที่เขาทำแบบจริงๆจังๆนะ ไม่ใช่แบบทำเล่นๆเหมือนเมื่อก่อน ต่อมาก็เป็นรุ่นแรกของตระกูล Mirrorless ของอีกค่ายหนึ่งนะคือ Nikon Z6 ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมมากเลยสำหรับกล้องมือ 2 เพราะราคาของมันเนี่ยกระโดดจาก 30,000 กลางๆ ขึ้นมาเป็น 40,000 กว่าเลยทีเดียว และต่อมากับอีกรุ่นที่น่าสนใจมากเลย ผมเคยทำคลิปว่ามันเป็นกล้องที่น่าสนใจมากที่สุดในปีไปแล้ว นั่นก็คือ Panasonic S5 กล้องที่คุณสมบัติทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างเพียบพร้อมเลยทีเดียว ยกเว้นเสียอย่างเดียวนั่นก็คือ จะพูดดีไหมเนี่ยนี่มีคนว่าเอาอีก เดี๋ยวค่อยไปพูดกันในรายละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วกัน และสุดท้ายกับ fuji กับเจ้ารุ่น X-T4 มันเป็นกล้องตัวคูณเพียงตัวเดียวที่ผมเอามาพูดในวันนี้ แต่ไม่แน่นะ มันอาจจะเป็นกล้องที่คุณเลือกซื้อไว้ใช้งานก็เป็นได้ เริ่มที่หัวข้อแรกที่เราจะเปรียบเทียบกันเลยนะคือเรื่องของเซ็นเซอร์ แล้วก็ความละเอียดของภาพ มี 3 รุ่นด้วยกันที่ใช้เซ็นเซอร์ที่เป็นสเปคเดียวกัน แต่ไม่รู้ว่าเป็นเซ็นเซอร์ตัวเดียวกันเลยหรือเปล่านะที่ใช้ในกล้องแต่ละรุ่น นั่นก็คือ A7 III Z6 และก็ S5 ที่เป็น Full Frame BSI CMOS Sensor ความละเอียด 24 ล้านพิกเซล เป็นเหมือนความละเอียดมาตรฐานของเซ็นเซอร์ในสมัยนี้ 24 ล้านพิกเซลสำหรับรูปถ่ายก็ถือว่าเพียงพอแล้วในการใช้งานแบบอัดขยายรูปต่างๆ รวมถึงในการถ่ายวิดีโอมันก็สามารถเก็บรายละเอียดได้ดี เพียงพอแบบเหลือเฟือสำหรับวิดีโอ 4K ในปัจจุบัน ด้วยความที่ทั้ง 3 รุ่นนี้เนี่ยใช้เซ็นเซอร์แบบ BSI นั่นคือ Backside Illuminate ที่มีความโดดเด่นเรื่องของการถ่ายในที่แสงน้อย มี noise หรือสัญญาณรบกวนในภาพน้อยเมื่อถ่ายที่ ISO สูงๆ ส่วน EOS R นั้นแม้จะเป็นเซนเซอร์แบบ Full Frame แต่ว่ามันเป็นแค่แบบ Dual Pixel CMOS Sensor ความละเอียดที่ 32 ล้านพิกเซล มีจำนวนพิกเซลที่มากกว่า ยืดหยุ่นในการที่จะนำรูปไป crop โดยที่ภาพยังคงมีความละเอียดเพียงพอในการใช้งานอยู่ และสุดท้ายกับ X-T4 มันเป็น APS-C BSI CMOS Sensor ความละเอียด 26 ล้านพิกเซล แม้จะเป็นเซนเซอร์แบบ APS-C หรือเป็นเซนเซอร์ตัวคูณก็ตาม แต่ด้วยความที่มันเป็นชนิด BSI เนี่ยทำให้ความสามารถในการถ่ายในที่แสงน้อยของมันเนี่ยดูแล้วอาจจะพอฟัดพอเหวี่ยงกับเจ้าตัว EOS R หัวข้อต่อไปที่เราจะมาดูก็คือเรื่องของการถ่ายภาพต่อเนื่อง หรือว่าความสามารถในการถ่ายรัวของกล้อง เด่นที่สุดใน 5 รุ่นก็คงจะเป็น X-T4 ที่สามารถถ่ายได้สูงสุดถึง 30 เฟรมต่อวินาทีด้วย Electronic Shutter แล้วก็ 15 เฟรมต่อวินาทีด้วย Mechanical Shutter และทั้งสองความเร็วก็ยังเป็น Continuous Auto Focus อีกด้วย นั่นก็คือว่ากล้องจะทำการปรับโฟกัสในทุกๆเฟรมรองลงมาก็เป็น Z6 แล้วก็ A7 III ที่ Z6 นั้นสามารถทำได้ถึง 12 เฟรมต่อวินาที ในขณะที่ A7 III นั้นได้ 10 เฟรมต่อวินาที ทั้ง 2 รุ่นก็ยังคงเป็นโฟกัสแบบต่อเนื่องอยู่ ทั้ง 3 รุ่นที่บอกไปก็ถือว่าการถ่ายภาพต่อเนื่องของมันเนี่ยสามารถใช้ได้จริง แล้วก็มีประสิทธิภาพ ในขณะที่อีก 2 รุ่นที่เหลือ ค่อนข้างผิดหวังมากเลยทีเดียว เพราะว่าเจ้า EOS R นั้นสามารถถ่ายได้ที่ 8 เฟรมต่อวินาที โดยเป็นแบบ Fix Focus ก็คือโฟกัสแค่รูปแรกและส่วนที่เหลือนี่ก็คือใช้โฟกัสที่เดิม แต่ถ้าต้องการให้มันโฟกัสแบบต่อเนื่องเนี่ย ความเร็วของมันจะลดลงเหลือแค่ 5 เฟรมต่อวินาทีเท่านั้น เช่นเดียวกันกับ S5 ที่ถ่ายความเร็วสูงสุดเนี่ยได้ที่ 7 เฟรมต่อวินาทีด้วย Fix Focus และจะลดเหลือ 5 เฟรมต่อวินาทีเมื่อใช้โฟกัสแบบต่อเนื่อง ถัดมาในเรื่องของ low light performance หรือว่าความสามารถในการถ่ายในที่แสงน้อยๆ อย่างที่บอกไป A7 III Z6 แล้วก็ S5 เนี่ยใช้เซ็นเซอร์ที่เป็นแบบ BSI เหมือนกัน ความละเอียดเท่ากัน และเผลอๆอาจจะเป็นเซ็นเซอร์ตัวเดียวกัน นั่นทำให้ทั้ง 3 รุ่นนี้เนี่ยมีความสามารถในการถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยพอๆกัน อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยขึ้นอยู่กับการประมวลผลของตัวกล้อง แต่เท่าที่ผมดูๆมานั้นเนี่ย S5 กับ A7 III ผมยังไม่ค่อยเห็นปัญหาอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าเจ้า Z6 เนี่ยเมื่อถ่ายที่ ISO สูงๆ ในที่ที่เป็น Shadow ของภาพเนี่ยจะเกิด banding ขึ้นมา ถัดมากับ EOS R แล้วก็ X-T4 ที่ดูแล้วเนี่ยความสามารถของมันเนี่ยจะพอๆกัน ผมยังไม่เคยได้ลองแบบจริงๆ จังๆ ในการถ่ายรูปเปรียบเทียบระหว่างกล้อง 2 รุ่นนี้ แต่เท่าที่ลองมาเนี่ย EOS R ค่อนข้างน่าผิดหวังเลยทีเดียว และเคยเห็นวิดีโอที่ทำการทดสอบ EOS R กับ X-T4 ในที่แสงน้อยสำหรับงานวิดีโอ ผมว่าผลของมันเนี่ยค่อนข้างสูสีกันมาก แต่เอาจริงๆ X-T4 ดูดีกว่านิดๆนะ ใครเคยลองหรือว่าเคยเห็นรีวิวที่อื่นทดสอบแล้วเนี่ยได้ผลแตกต่างจากนี้ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยที่ด้านล่างแล้วกัน ถัดมากับเรื่องของระบบ Auto Focus ผมคงจะไม่ลงลึกใน detail ในเรื่องของจำนวนจุดโฟกัสหรือเปอร์เซ็นต์ที่ครอบคลุมในเซนเซอร์ แต่สรุปเอาจากการใช้งานจริงแล้วกัน การใช้งานจริงจากคนที่ผมดูรีวิวนะ ไม่ใช่การใช้งานจริงของผม ซึ่งเท่าที่ผมดูมาเนี่ย A7 III ก็ดูจะเป็นกล้องที่มีระบบโฟกัสที่เร็ว แล้วก็ไว้ใจได้มากที่สุด รองลงมาก็คงจะเป็น EOS R กับ Z6 ที่ดูแล้วจะพอๆกัน ส่วน X-T4 ก็ดูจะด้อยลงมานิดหน่อย แต่ก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่ และด้อยที่สุดก็คงจะเป็น S5 ที่ระบบโฟกัสของมันเนี่ยยังคงเป็นแค่ Contrast Detection เท่านั้น ซึ่งความแม่นยำแล้วก็ความน่าเชื่อถือของมันเนี่ยก็ดูจะด้อยกว่าค่ายอื่นๆ ตรงนี้ผมไม่ขอพูดมากแล้วกัน เพราะว่าครั้งที่แล้วเคยทำคลิปเกี่ยวกับ S5 แล้วก็พูดถึงระบบโฟกัสไป แล้วโดนตำหนิมาว่าไม่ได้ใช้งานจริง ทำไมมาพูดแบบนี้ แต่นี้เป็นข้อมูลแล้วก็จากการดูรีวิวหลาย ๆ ที่เนี่ยเขาก็สรุปออกมาเหมือนๆกันนะว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในการใช้ระบบโฟกัสของเจ้าตัว S5 แต่ท้ายที่สุดมันก็ขึ้นกับความพอใจของแต่ละคน เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับรูปแบบการใช้งานของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าถ้าให้เปรียบเทียบใน 5 รุ่นนี้เนี่ยผมว่า S5 ด้อยสุด หัวข้อต่อไปเรื่องของระบบกันสั่นที่ตัวกล้องหรือว่ากันสั่นที่เซ็นเซอร์ อันนี้จะตรงข้ามกับระบบ auto focus เพราะว่าเรื่องของ IBIS เนี่ยเจ้า S5 เนี่ยนำมาเป็นที่ 1 เลยทีเดียว เพราะว่าประสิทธิภาพในการกันสั่นของมันเนี่ยทำได้ดีมากเลยทีเดียว เพราะว่า Panasonic เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องระบบกันสั่นอยู่แล้ว กับการทำในกล้องรุ่นก่อนๆที่เป็น Micro Four Thirds รวมถึงกับการทำในกล้อง Full Frame รุ่นแรก ๆ ที่ออกมา รองลงมาก็จะเป็น Z6 ตามมาด้วย A7 III แล้วก็ XT4 ในส่วน A7 III เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการให้กันสั่นของมันเนี่ยมีประสิทธิภาพที่มันมากเกินไป เพราะว่าเขากลัวเรื่องปัญหาการบิดเบี้ยวที่มุมภาพ ในตอนที่ถ่ายด้วยเลนส์มุมกว้างแล้วก็มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ด้อยสุดคราวนี้ก็เป็น EOS R เพราะว่ามันไม่มี IBIS เลย มีแค่ Digital IS มาให้เท่านั้น ตอนแรกที่ Canon ออกมาเนี่ยเขาบอกว่ากันสั่นของที่เลนส์ของเขาเนี่ยมันดีที่สุดอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องมีกันสั่นที่ตัว body หรอก แต่ดูรุ่นหลังๆที่เขาทำออกมาสิ สุดท้ายก็ต้องใส่มา หัวข้อต่อมาคือความละเอียดในการถ่ายวิดีโอ แน่นอนว่าทั้ง 5 รุ่นเนี่ยสามารถถ่าย 4K ได้อย่างแน่นอน แต่ว่ามันก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปอีก อย่าง S5 และก็ X-T4 เนี่ยสามารถถ่าย 4K ได้สูงสุดที่ 60 เฟรม per sec โดย S5 สามารถถ่าย 4K ได้ทั้ง UHD และก็ DCI แล้วก็ยังถ่ายแบบ Open Gate หรือว่าสัดส่วน 3:2 ได้อีกด้วย ส่วน X-T4 จะสามารถถ่ายได้เฉพาะ UHD แล้วก็ DCI เท่านั้น A7 III กับ Z6 สามารถถ่าย 4K ได้สูงสุดที่ 30 เฟรม per sec แล้วก็ Slow Motion ได้สูงสุด 120 เฟรม per sec ที่ Full HD ด้อยที่สุดอีกแล้วกับ EOS R เพราะว่ามันสามารถถ่าย 4K ที่ 30 เฟรม per sec ได้ก็จริง แต่ว่ามันมีการ crop ภาพเข้าไปถึง 1.6 เกือบ 1.7 เลยทีเดียว ทำให้มุมมองภาพของคุณเนี่ยแคบลงไปถนัดตา และ frame rate สูงสุดหรือว่า Slow Motion ที่ทำได้สูงสุดเนี่ยก็แค่ 60 เฟรม per sec ที่ Full HD เท่านั้น มาถึงตอนนี้ EOS R ดูจะด้อยที่สุดเลยนะเนี่ยหัวข้อต่อมาเรื่องของจอ LCD ที่สามารถพับออกข้างแล้วก็ flip กลับได้ ที่สมัยนี้นิยมใช้กันเพราะว่าคนทำ vlog กันมากขึ้น โดยจอ LCD แบบนี้เนี่ยจะมีใน 3 รุ่นด้วยกันนั่นคือ EOS R X-T4 แล้วก็ S5 และส่วน A7 III แล้วก็ Z6 เนี่ยมันมีจอแค่พับขึ้นลงได้เท่านั้นไม่สามารถพลิกออกข้างแล้วก็ flip กลับมาได้ ในเรื่องของจอเนี่ยจริงๆชอบหรือไม่ชอบมันแล้วแต่บุคคลนะ แต่ก่อนเนี่ยผมก็ชอบนะจอแบบ flip ออกข้างเนี่ยผมใช้มากับเจ้าตัว 80D แล้วก็จนถึง EOS R ผมรู้สึกว่ามันก็สะดวกสบายดีเวลาใช้งาน แต่พอผมเปลี่ยนมาใช้ Z6 เนี่ยผมก็รู้สึกว่าจอแบบแค่พับขึ้นลงมันก็สะดวกแล้วก็เร็วดี มันไม่ต้องแบบ หมุนพลิกออกข้างก่อน แล้วค่อยมาหมุนปรับองศาที่เราต้องการอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเรื่องของจอเนี่ยมันแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะ ลองดูเองแล้วกันว่าคุณจะชอบแล้วก็เหมาะสมกับแบบไหน หัวข้อต่อไปเรื่องของเมนูการตั้งค่าแล้วก็การใช้งานกล้อง หัวข้อนี้จริงๆผมว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรมากนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราใช้กล้องตัวไหนนานๆ เราใช้ระบบไหนนานๆเนี่ยเราก็จะชินกับมันไปเอง แต่ถ้าพูดถึงการเริ่มต้นในการใช้งานแล้วเนี่ย EOS R น่าจะเป็นกล้องที่มีเมนูที่ใช้งานง่าย แล้วก็เรียนรู้ได้เร็วที่สุดละ จริงๆ Canon เนี่ยเขามีเมนูการตั้งค่าอะไรเนี่ยที่มันเข้าใจง่ายมานานแล้ว แล้วก็คนก็จะบอกว่ามันเป็นกล้องที่เรียนรู้ง่ายที่สุดเลย รองลงมาผมว่ามันก็พอๆกันนะ Z6 S5 XT4 อะไรพวกนี้เนี่ย แต่ว่าถ้าให้เข้าใจยากที่สุดน่าจะเป็น A7 III เพราะว่าระบบมันจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง แต่การที่เมนูของ Sony รุ่นแรกๆที่มันซับซ้อนเนี่ยเป็นเพราะว่า ส่วนหนึ่งคือมันตั้งค่าได้เยอะ มัน customize อะไรได้หลายอย่าง มันก็เลยมีเมนูค่อนข้างยิบย่อย และในอดีตคือเขายังจัดหมวดหมู่ได้ไม่ดีนัก บางทีเราก็เลยเข้าไปผิดหน้าอะไรบ่อยๆ แต่สุดท้ายแล้วอย่างที่บอกไปนะ ใช้งานบ่อยๆ เดี๋ยวคุณก็จะชินแล้วก็ใช้งานมันได้เร็วไม่มีปัญหาแน่นอน หัวข้อต่อไปเรื่องของตัวเลือกของเลนส์หรือว่าเลนส์ที่มีให้เลือกใช้งานได้เนี่ยแน่นอนว่า EOS R แล้วก็ Z6 ก็จะได้เปรียบเพราะว่าทั้ง Canon แล้วก็ Nikon เนี่ยเขาผลิตกล้องมานานละเขาทำกล้องมานานเขามีเลนส์ออกมาหลากหลายรุ่นแล้ว แม้จะเป็นเลนส์รุ่นเก่าที่เป็นเมาส์เก่าของเขา EF EFS หรือว่าจะเป็น Nikon ก็เป็น F mount อะไรเงี้ย แต่ว่าเลนส์เก่าๆพวกนี้เนี่ยมันสามารถมาใช้กับอะแดปเตอร์เข้ากับกล้องรุ่นใหม่ๆ อย่าง EOS R หรือว่า Z6 ได้แบบว่าทำงานร่วมกันได้แบบไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นเรื่องตัวเลือกเลนส์สำหรับ 2 ค่ายนี้ก็เลยค่อนข้างเยอะที่สุด และที่สำคัญก็คือมันมีระดับราคาให้เลือกแบบหลากหลายมากรองลงมาก็คงจะเป็น A7 III แล้วก็ XT4 เพราะว่า Sony เนี่ยเขามีเลนส์ค่ายของเขาเองเนี่ยออกมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีเลนส์นอกค่ายออกมาด้วย ในส่วนของ fuji ก็มีเลนส์ค่ายออกมาได้พอสมควรเลยทีเดียว มีเลนส์นอกค่ายบ้างแล้วให้เห็น และอย่าง fuji จริงๆก็สามารถแปลงเลนส์ของค่าย Canon เนี่ยมาใช้งานด้วยได้แบบว่าค่อนข้างดีนะ คือผมยังไม่ได้ลองเป็นการส่วนตัวนะ แต่ว่าเท่าที่ดูรีวิวมาเนี่ยก็สามารถแปลงแล้วก็สามารถใช้ระบบโฟกัสหรืออะไรต่างๆเนี่ยได้อย่างดีเลยทีเดียว อันดับสุดท้ายเป็นของ S5 เพราะว่าเลนส์ของ S5 ก็คือใช้เป็น L mount ที่ Panasonic ร่วมกับ Leica ทำออกมา มันยังมีไม่ค่อยหลากหลายนัก แม้จะมีพวก Sigma อะไรทำมาบ้าง แต่ว่าเลนส์มันก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่เอาจริงๆเถอะ บางทีมันก็อาจจะมีเพียงพอกับการใช้งานของคุณแล้วก็ได้นะ หัวข้อสุดท้ายกับเรื่องของตัวกล้องหรือว่าตัว body ทั้ง EOS R Z6 S5 แล้วก็ X-T4 เนี่ยเขาจัดให้มันเป็นแบบ Weather Seal นะก็คือว่ามีการกันน้ำกันฝุ่นได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ในขณะที่ A7 III นั้นเขาระบุว่าเป็นแค่ Dust and Moisture Resistant ก็คือระดับการกันน้ำกันฝุ่นของมันเนี่ยก็จะด้อยกว่าใน 4 ตัวแรก ถ้าคุณจะใช้งานกล้องแบบสมบุกสมบันเอาไปเดินป่าถ่ายรูปในป่า หรือว่าถ่ายที่น้ำตกถ่ายอะไรแบบเนี้ย A7 III ก็เป็นกล้องที่คุณจะต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษ ในส่วนของเรื่องการจับถือของตัวกล้องเนี่ย EOS R แล้วก็ Z6 เนี่ยผมว่าจับถือได้ค่อนข้างถนัดมือแล้วก็ไม่เมื่อยมาก เพราะว่า grip ของมันเนี่ยค่อนข้างลึก S5 ผมยังไม่เคยลองนะ แต่ว่า grip ของมันก็ลึกเหมือนกัน จะมีเจ้าตัว A7 III ที่แรกๆเขาทำมาเขาเน้นให้ body มันขนาดมันค่อนข้าง compact นิดนึง เล็กๆ นิดนึง grip ของมันก็เลยไม่ได้ลึกมากนัก เวลาจับเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่พอดีมือนักสำหรับบางคนที่มือใหญ่ๆนะ แต่ผมเคยไปลองจับเล่นที่โชว์รูมอะไรเงี้ย ผมว่าสำหรับผมเองมือไม่ได้ใหญ่มากเงี้ย ผมก็จับแล้วมันไม่มีปัญหาอะไร แต่ X-T4 เนี่ยด้วยความที่มันเป็นกล้องแบบ APS-C กล้องมันค่อนข้างตัวเล็ก grip มัน เรียกว่าตื้นเลยแหละทำให้เวลาจับถือนานๆเนี่ยบางทีมันก็ไม่เมื่อย เพราะว่าเราต้องเกร็งมือตลอดเวลาเพื่อประคองไม่ให้กล้องมันหล่น ถ้าหาซื้อ X-T4 มาใช้คุณอาจจะต้องเลือกซื้อ grip มาติดตั้งเพิ่มเพื่อให้มันสามารถจับถือได้ถนัดมือมากยิ่งขึ้น เรื่องนี้เป็นเรื่องความชอบส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นไปลองก่อนซื้อจะดีที่สุดครับ A7 III S5 แล้วก็ X-T4 จะมีช่องเสียบ SD card ให้ 2 ช่อง แล้วก็รองรับ SD card แบบ UHS 2 ทั้ง 2 ช่องเลย ในส่วนของ EOS R นั้นรองรับ UHS 2 เหมือนกัน แต่ว่ามีเพียงช่องเดียว แย่ที่สุดก็เป็น Z6 ที่ว่ามันมีช่องเดียว แล้วมันเป็นช่องสำหรับ XQD หรือว่า CF Express Type B เท่านั้น เป็นการ์ดที่ทนมีความเร็วในการอ่านเขียนสูงก็จริง แต่ว่ามันหาซื้อยาก เพราะฉะนั้นวันไหนถ้าคุณลืมการ์ดไปเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้ใช้งานกล้องในวันนั้นเลย เพราะว่า XQD มันไม่ได้หาซื้อแบบว่าร้าน IT ทั่วไปมีขายหรืออะไรแบบนี้ และนี่ก็คือข้อมูลในการเปรียบเทียบกล้องที่ผมรวบรวมมาสำหรับกล้อง 5 รุ่นจาก 5 ค่าย ในงบประมาณมือ 2 ที่ไม่เกิน 50,000 บาท ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจและก็เป็นประโยชน์สำหรับคุณ หรือว่ามีรุ่นอื่นๆ ในงบประมาณที่ไม่เกิน 50,000 บาทที่คุณคิดว่ามันน่าสนใจ ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยที่ด้านล่าง ในส่วนตัวผมเองตอนนี้เนี่ย ถ้าเทียบกันทั้งหมดแล้วเนี่ย ผมก็ยกให้ A7 III เป็นกล้องที่ผมสนใจมากที่สุดในตอนนี้ ตามมาด้วย X-T4 แต่ไม่ใช่ว่า Z6 มันไม่ดีนะ แต่ว่าผมเคยใช้แล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลองเปลี่ยนดูบ้าง ส่วน S5 จริงๆ ผมอยากลองมากเลยนะ แต่ถ้าจะให้ซื้อมาใช้งานซื้อมาลองเนี่ยอาจจะต้องขอเบรกไว้ก่อนนิดนึง เพราะว่ามันมีรุ่นอื่นที่น่าสนใจกว่า S5 จริงๆเนี่ยคุณสมบัติรวมๆของเขาเนี่ยมันน่าสนใจมากเลย เพราะว่าผมสนใจเรื่องการถ่ายวิดีโออยู่ค่อนข้างเยอะอยู่ด้วย S5 ดูจะเหมาะกับคนที่เน้นเรื่องการถ่ายวิดีโอเป็นหลัก แต่เสียอย่างเดียว ระบบ auto focus นี่แหละ ที่ไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่ว่ามันด้อยกว่าคนอื่นไง ถ้าถูกใจคลิปนี้แล้วก็เห็นว่ามันเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์บอกผมไว้ด้วย กดแชร์แบ่งปันไปยังเพื่อนๆ หรือว่ากลุ่มต่างๆที่คุณอยู่ ฝากพิจารณากดติดตามช่องของผมให้ด้วยถ้าคุณยังไม่เคยกด แล้วเรามาเจอกันคลิปอื่นๆต่อไปครับ สวัสดีครับ